โอ้โห บรรยากาศแบบนี้ทุกคนเดาออกไหมครับว่าผมอยู่ที่ไหน งั้นผมเฉลยเลยแล้วกันนะครับผม วันนี้ผมอยู่ที่งาน ZEEKR Bangkok International Motor Show ปี สองพันยี่สิบห้า วันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าในงานมีอะไรพิเศษบ้าง ตามผมมาดูเลยนะครับ ไหนใครเป็นสายกิจกรรมชอบทำอะไรใหม่ๆบ้าง ต้องโซนนี้เลยครับ Creative Workshop Experience วันที่ ยี่สิบแปด มีเวิร์กช็อปจัดดอกไม้ และวันที่ ยี่สิบเก้า ใครอยากทำน้ำหอมเป็นสไตล์ของตัวเอง พบกับโจมาโลนจัดเต็มเรื่องกลิ่น และวันที่ ห้า พิเศษสุดๆ มี paint เล็บด้วยนะครับ แค่ยังลังเลเลือกไม่ถูกว่า ZEEKR รุ่นไหนตอบโจทย์ตัวเองมากที่สุด มาที่นี่เลยครับ มีให้ดูครบทุกรุ่น รับรองว่าถูกใจแน่นอน วันนี้ผมมี สาม รุ่นไฮไลท์ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนละแบบ ZEEKR ศูนย์ ศูนย์ เก้า สำหรับครอบครัวที่ชอบความหรูหรา และนี่ก็คือ ZEEKR เจ็ด X สำหรับสายสปอร์ตที่ชอบความล้ำ ZEEKR X เอส ยู วี ที่ใช่กับทุกโมเมนต์ ดีไซน์เท่ cool sleek ไม่เหมือนใครเมนี้นะครับ เขาหล่อไม่แพ้กับผมเลย และนี่คืออีกหนึ่งตัวเด็ด ZEEKR ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอฟ อาร์ รถยนต์แบบ Shooting Brake ที่มีไม่กี่คันบนโลก มาจอดที่นี่ในบูธ ZEEKR หนึ่ง คัน สมรรถนะมาเต็ม หนึ่งพันสามร้อย แรงม้าเลยนะครับ ใน Dawn Exclusive เราทุกคนก็สามารถสั่งเครื่องดื่มและอาหารด้วย คิว อาร์ Code ได้ง่ายๆ และเราสามารถสแกน คิว อาร์ Code จองคิวการลอง Test Drive ได้ภายในงานตรงนี้เลยนะครับ ใครจองรถในงานก็สามารถมาทำน้ำหอมในรถได้ที่บริเวณ Sensorial Bar ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าหอมมากๆ และโซนนี้คือ ZEEKR Product Experience เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับประสบการณ์ ZEEKR พร้อมกันครับ
Go, I trap. When I trip, I pop. When I go, I trap. When I trip, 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 trip. Watch me go down to the floor. Watch me go down to the floor. Watch me go down to the floor. When I trip, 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 trip.